สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาก็ จะมาต้มถั่วเขียวด้วยพี่น้อง สักกินสักหน่อยหนึ่งเนาะเอาบ่เอาเยอะจ้ะเนี่ยจ้ะ ต้มถั่วเขียวเมนูเพื่อสุขภาพเนาะยายปาก็จะ ล้างถั่วเขียวก่อนด้วยจ้ะพี่น้องเพราะเราซื้อมาเราไม่รู้ว่า เขาผสมอะไรมาบ้างเนาะ กว่าจะมาขายเนาะนะคะ ก็จะล้างหลายๆน้ำเลยจ้ะพี่น้อง ยายปาก็ล้างไปประมาณ3น้ำแล้วเนาะยายปาก็จะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วนะคะยายปาก็นี่นะคะใช้กระชอนเลยเนาะนะคะ ล้างอีกทีนึงนะคะ ยายปาก็จะเอาถั่วเขียวเทลงไปในหม้อเลยนะคะ ต้มค่ะ กำลังเดือดเลยนะคะยายปาก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปจ้ะ ใครมีน้ำตาลทรายขาวก็ใส่ลงไปได้เนาะยายปาก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงเนาะ ลงไปนะยายปาจะใส่ไป3ช้อนเนาะ ค่ะ ยายปาก็จะตัดขิงสักหน่อยนึงเนาะนะคะต้มถั่วเขียวใส่ขิงนะคะเดี๋ยวก็จะปอกเนาะ ขิงนี่มีประโยชน์เนาะนะคะ ถั่วเขียวก็มีประโยชน์แต่จากถั่วเขียวแก้ร้อนในได้นะคะ ใครเป็นร้อนในก็กินได้เนาะนะคะ เป็น เมนูนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยจ้า ยายปาก็จะหั่นขิงนะคะ เป็นแว่นๆเนาะแต่ของยายปาเป็นขิงแก่เลยจ้ะ นะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะยายปาก็จะใส่ขิงที่หั่นไว้ลงไปเนาะนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะน้ำยายปาไม่ได้ใส่กะทินะจ๊ะเพราะว่าเป็น ยายปาบอกกินกะทิเนาะนะคะคือ ต้มถั่วเขียวเนาะนะคะใส่ขิงจ้ะเนาะนะคะต้มถั่วเขียว น้ำขิงจ้ะ ก็ จะใส่ขิงลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเนาะนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวยายปาจะตักใส่ถ้วยเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะคะของหวานเพื่อสุขภาพแสนง่ายจ้าทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ บ่นานจ้าแต่ใช้เวลาแช่ถั่วเขียวไว้นิดนึงแค่นั้นเนาะนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำขิงของยายปาก็จะเป็นน้ำสีออกแดงๆนะคะเพราะว่ายายปาใส่น้ำตาลทรายจ้า นะคะน้ำตาลทรายแดงก็เป็น น้ำตาลทรายเพื่อสุขภาพเนาะนะคะเอาคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ